ลิ้น
บอกมาเลยสเปคสามีเป็นอย่างไร เมื่อก่อนเมย์บอกต้องรวย
ต้องยอมรับเราอยู่บนพื้นฐานความจริงมีใครชอบคนยากจนไหมคะ
เนี่ยเขาเมาส์แกกันนะเมย์เขาบอกเมย์เป็นคนที่ตรงมาก
เพราะนางตรงอย่างนี้ไงบางทีคนชอบไปตีความนางแบบผิดๆไงแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยคนเราทุกคน
นางไม่มีอะไร
นางไม่มีอะไร
คือ ถ้าเกิดมีผู้ชาย
ตรงเลยอ่ะเมย์
ให้ยืมตังค์หน่อย ไม่ได้ คือจริงๆแล้วไม่ได้สเปคว่าจะต้องรวยมีเงินในบัญชีพันล้านเลยไม่ได้ขนาดนั้น
ดูแลเราได้
ขอแค่100 ล้านพอเนอะ
หนึ่งคือ ดูแลเราได้เลี้ยงเราได้บ้าง แต่ก่อนจะดูแลเราต้องดูแลครอบครัวของตัวเองให้ดีก่อน
อันนี้สำคัญ
สำคัญมากเพราะว่าเคยเจอผู้ชายบางคนที่แบบดูแลเราดีดีแต่แล้ววันหนึ่งเราไปเจอว่าเอ้าทำไมแม่เธอเป็นแบบเนี้ย ทำไมแม่ถึง ดูไม่มีเงินเลย ในขณะที่ตัวเองรวยมากคือเรารู้สึกเสียใจแทน
เป็นคนทำมาหากิน
ใช่
ดูแลครอบครัว แล้วก็รอบครอบครัวเราได้
จริงๆแล้วจะบอกว่าเมย์เนี่ยได้รับช่อดอกไม้ในงานแต่งงานเยอะมากถึง 7 ครั้งหนึ่งในนั้นก็คืองานฉันด้วยนะคะซึ่งแต่ละครั้งที่ได้รับเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเธอนั่นก็คือ
มักจะเป็นวันประกาศโสดแบบเนี้ย แบบเลิกกับแฟนพอดีแล้วก็มารับอะไรอย่างเงี้ย
เราตอนอยู่บนเวทีนางก็ทุกคนถามอ่ะนางโสดแล้วจริง ๆ ใช่ไหมถามว่าคนในนี้มีใครอยากจะจีบนางบ้างโอ้โหยกกันเกือบทั้งงานค่ะ ดาราเตรียมต่อคิว
คือที่รับได้บ่อยๆ นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราบางครั้งมันก็หล่นมาตรงเราจริงๆแต่บางครั้งมันไม่ได้หล่นตรงเราหรอกแต่เรามีทักษะเพราะเราเป็นนักบาสเก่า
กระโดดเหรอนี่แหละ
ใช่คือมือกาวมากระโดดปุ๊บได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใจจริง ๆ อยากจะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่ และภาพงานแต่งงานในฝันเนี่ยเป็นยังไง
โหจริงๆ อยากแต่งตั้งแต่อายุ25แล้วนี่30แล้ว
25
เลื่อนไปมาเรื่อย
จริงอยากแต่งแบบพอมากเพราะตอนนี้มีทุกอย่างแล้วก็ค่อนข้างที่จะพร้อมนะคะ มีใครพร้อมกัน
ภาพเป็นยังไงภาพ
แล้วภาพในฝันเป็นยังไงภาพในฝัน
ไปงานมาก็เยอะไหนลองดูซิภาพเป็นแบบไหน
ก็ถ้าไม่เป็นสวนก็เป็นทะเลหรือเป็นอะไรก็ได้จริงๆ ไม่ได้หมายว่าจะต้องที่ไหนค่ะ แต่ขอแค่มีคนที่เรารักอยู่พร้อมหน้ากัน แล้วก็ขอให้ทุกคน happy กับงานของเราจริง ๆ ไม่ใช่แบบมาแล้วเป็นห่วงเฮ้ยเจอโอเคเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่เอาแบบนั้นอยากให้ทุกคนแบบสบายใจว่าเราได้คนที่ใช่แล้วแล้วทุกคนไม่ห่วงเราอย่างนั้น
ไม่ใช่แบบจะดีเหรอจะดีเหรอ
จะดีเหรอจะดีเหรอ
ตอนนี้นะ เรื่องความรักเมย์ไม่โฟกัสละไปโฟกัสเรื่องงานแทนชอบทำธุรกิจด้วย เห็นบอกว่ามีธุรกิจถึง 3 อย่างเลย
หนึ่งก็จะมีเรซันค่ะ เรซันตอนนี้มี 2 สาขาก็สยามสแควร์แล้วก็เซ็นทรัลศาลายา แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะขยายสาขาอีก
มีอะไรอีก มีธุรกิจ
อันนี้ค่ะ
ต่างหู
อันนี้สวยอ่ะ
ดู
เนี่ยที่ IG เมย์เลย
โอ้อลังการชอบ
เอามา ใส่
แล้วอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งค่ะ
ก็มีโคโคเม่ไทยแลนด์ก็คืออันนี้เป็นเหมือนแบบทำแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา ก็ขายพวกแบบ
ความสวยความงาม
ความสวยความงามที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
อ่ะถ้าให้เลือกได้เพียงอย่างเดียว
ค่ะ
ระหว่างประสบความสำเร็จในเรื่องความรักกับประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน ให้เลือกอย่างหนึ่ง
หวายจริง
ยากไปนะ
อันเดียวนะ
คนชอบทำงานเลือกไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเดี๋ยวขอทำงานอีกแป๊บหนึ่งถ้าทำงานอิ่มตัวแล้วโอเค ไม่เอาแล้วก็ได้เอาความรัก
ฉลาด ล่อด้วยความสำเร็จการงานก่อน แล้วเดี๋ยวความรักก็จะตาม
ก็ตอนนั้นรวยแล้วไงรวยแล้วก็ไม่ต้องทำงานแล้วแล้วก็ไป
ไม่รวยไม่เป็นไรเดี๋ยวเมย์เลี้ยงเอง
บอกว่าวันนี้นะคะเมย์มาถึงนี่เลยเรามีคำถามจากแฟนเพจของเรามาปรึกษาเมย์ด้วยนะคะว่าถ้าเป็นเมย์เนี่ยเกิดเหตุการณ์นี้กับเมย์เมย์จะทำยังไง
คำถามแรกนะคะสามีเจ้าชู้มากจับได้หลายครั้งแล้วนะคะ แล้วทุกครั้งก็มาขอโอกาสแก้ตัวใหม่นะคะ ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังรักเขาอยู่นะคะ แต่ก็ช้ำใจมากเลย ควรหย่าดีไหม
ว้ายตายแล้วถ้าเป็นเมย์เมย์จะ ดูว่า ทนได้ไหมถ้าคนแบบนี้มันเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้ละ เราต้องหาจุดยืนที่อยู่แล้วมีความสุข
ถูกต้อง
ถ้าเราอยู่แล้วมีความสุขช่างมันไปเถอะไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
ถามตัวเองก่อน
ถ้าทำได้ก็ไม่ต้องอยากก็อยู่ไปแต่ถ้าทำไม่ได้ หรือถ้ามีลูกด้วยหรืออะไรเงี้ยก็ต้องคิดมากกว่านี้อะค่ะอันนี้ต้องน่าจะถามคนที่เคยแต่งงานแล้วมากกว่านะ
ส่วนใหญ่ก็ต้องมีจุดยืนก่อนว่าจุดยืนที่มีความสุขที่สุดของเราอยู่ที่ลูกหรือจะอยู่ที่ตามหึงหวง อันไหนที่มันทุกข์น้อย ไม่ต้องถามถึงความสุขนะเพราะจริงๆบางทีความสุขพวกเรายังต้องหากันทุกคนถูกไหมเอาแค่ให้มันทุกข์น้อยลง
แต่ถ้าไม่มีลูกแล้วก็ยังสวยยังแซ่บอยู่ก็อย่าแล้วหาใหม่ค่ะ
นั่นไง
ชัดเจน
อันนี้ถ้าคือเป็นกรณีของเมย์นะ ถ้าเมย์เจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้กรณีของเมย์นะคะ
มีอีกไหมคะ
มีค่ะคำถามที่สองน้องเมย์ หนูนี่ต้องเลือกระหว่างผู้ชายสองคนต้องเลือกนะคะแหมในฉาหนูจังเลยนะคะ เนี่ยหนูชอบมากเลยเขาชอบมากน้องเมย์คนแรกเนี่ยหนูชอบมากแล้วเขาก็นิสัยดีหน้าตาก็หล่อด้วยแต่ฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีแต่คนที่สองนะคะชอบน้อยหน่อยหนูไม่ค่อยชอบเขามากเท่าไหร่แล้วเขาก็ไม่ค่อยหล่อด้วยค่ะแต่โคตรรวยเลย
ตอบยากนะ
อันนี้ก็ต้องดูก่อนอะเคสแรก ไม่รวยแต่ทำงานไหมขยันไหม ไม่รวยแต่เป็นภาระเราหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นภาระแล้วมาสูบเงินเรา
ไม่ทำงาน
ไม่ยอมทำงานขี้เกียจ
ใช่มันก็ไม่ไหวแต่ถ้าอีกเคสหนึ่งคือรวย
รวย
ไม่หล่อ
ไม่หล่อ
ไม่หล่อก็ไม่ชอบเท่าไหร่ชอบนิดหน่อย
อยู่ที่นิสัยละ เราก็อยู่ที่ใจเรา ว่าใจเราไปทางไหนแล้วเมย์ว่าเมย์ใช้ใจวัด วัดดูชั่งน้ำหนักดูถ้าอันนี้อยู่แล้วโอ้ยลำบากเหลือเกิน นิสัยก็แย่แล้วก็ยังจน
ไม่ทำงาน
พักก่อนไหม
ก็ถ้ารวยก็ไปโมหน้านิดนึงมั้ย
ถ้ารวยก็ตังไปโมไง
ทำหน้าให้หล่อหน่อย
แต่ก็ชอบนิดนึงอ่ะ
ใช่รวยแล้วนี่พาไปเกาหลีหมดเรื่องหมดราวใช่ไหม
อ้าวสุดท้ายแล้วอยากจะถามเมย์ว่าความรักแบบไหนที่เมย์ต้องการกันแน่
คือตอนนี้เมย์ก็ยังมีความฝันอยู่หรือเมย์ก็ยังอยากแต่งงานอยู่เพราะท้ายที่สุดแล้วจริงๆแล้วเมย์มีครบทุกอย่างแล้วถามว่าทำไมเมย์ถึงอยากแต่งงานก็เพราะว่าเมย์ก็เห็นเพื่อนๆไปกันหมดแล้ว
ไม่ไปหมดแล้วไปกันหมดแล้วเนี่ยมันมีความสุขหรือเปล่าต้องตามดูด้วยนะ
ก็มีความสุขนะ ก็มีความสุขถึงเขาจะอาจจะมีแบบ adventure นิดนึงแต่เขาก็มีความ
ก็คือแบบมากเลยตอนนี้
เราเห็นนี่หนูเห็นนี่ทุกคนเป็นยังไงเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องรู้รับมือได้
ใช่ค่ะเมย์ก็รับมือได้เพียงแต่ว่าเมย์ก็ต้องหาคนที่คลิกกับเมย์จริงๆซึ่งตอนนี้เมย์ยังไม่เจออะค่ะ
ไม่เป็นไร
ก็อยากได้คนที่รักครอบครัว ดูแลครอบครัวเขาได้แล้วก็ต้องรักครอบครัวเราดูแลเราได้ไม่ต้องรวยมากหรอกแต่ว่าก็อย่าแบบอย่าเป็นคน แบบเป็นภาระไม่ทำอะไรขี้เกียจหรือว่าโกหกไปวันๆไม่เอาแบบนั้นนะคะ
ให้ทำมาหากินเนาะถามจริงเมย์อยากมีลูกไหมคะ
อยากอุ้ยเขาอยากจะมีลูก
รักเด็กใช่ไหม
อยากแต่งงานเพราะอยากมีลูก
นี่วันนี้นะเราได้ความรักในอีกมุมมองหนึ่งของเมย์นะคะหลายคนที่แบบว่าอยากรู้จักเมย์ในด้านนี้ให้มากขึ้นวันนี้ก็ได้รู้จักกับสาวมั่นคนนี้แล้วขอบคุณเมย์มากๆเลยที่มารายการเราวันนี้นะหวังว่าวันหนึ่งจะได้มาเป็นสมาคมเมียจ๋าเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกับพวกเรานะคะในรายการสมาคมเมียจ๋าได้นะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะหลังป๋าสรยุทธ์ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
โพลิพัทจัดให้